Foodwork วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมเดินป่าไปตกปลาริมหน้าผากับแฟนรายการ ที่ใช้เวลานัดกันถึง 2 ปี มาลุ้นกันว่าวันนี้จะได้ปลาอะไรกันหรือเปล่า พร้อมกับเรียนรู้วิถีชีวิตการทำอาหารของชาวบ้านริมทะเลกันที่ชุมชนบ้านบางเบิดอำเภอบางสะพานน้อย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ ก่อนไปตกปลากันผมได้ยินมาว่าที่บางสะพานแห่งนี้ เต็มไปด้วยอาหารจานเด็ดหลายอย่างที่ใครกินก็ต้องติดใจ เลยต้องแวะชิมกันสักหน่อยครับ
สวัสดีคร
คัรับ
บ
สวัสดีครับ
เขาบอกว่าถ้ามาเที่ยวบางสะพานเนี่ยต้องมาชิมขนมไส้ผัก
ใช่แล้ว
คุณผู้ชมผมได้ยินชื่อผมก็งงว่าอะไรคือขนมไส้ผัก วันนี้เลยต้องมาหาป้าแมวถูกไหมครับ
<laughs> ครับ
นี่ เป็นขนมขึ้นชื่อของบางสะพานเหรอครับ
คงจะเป็นอย่างนั้นไม่งั้นเขาคงไม่พูดกันว่า ถ้าได้กินแล้วก็มาถึงบางสะพาน ถ้าไม่ได้กินก็ไม่ถึง
อ๋อ ถ้าไม่ได้กินที่มาไม่ถึง
ไม่ถึง
ลำบากแล้วสิคราวนี้ โอ้จะขับรถเลยไปก็ไม่ได้กินด้วยแล้วเนี่ยอ่ะครับป้าแมวอันนี้คือป้าแมวขายมานานยังครับ
<laughs> นี่สองรุ่นก็เกือบ100 ปีแล้วลูกขายตรงเนี้ย
เกือบ 100 ปีแล้วเหรอ ซึ่งหน้าตาเนี่ยที่ผมดูเนี่ยมันคล้ายๆกับข้าวเกรียบปากหม้อ
แป้งข้าวเกรียบปากหม้อแต่เป็นไส้กุยช่าย
แป้งข้าวเกรียบปากหม้อ แต่ว่าไส้กุ้ยช่ายแต่ว่ามันแปลกกว่านั้นคุณผู้ชมมันไม่เหมือนไส้กุ้ยช่ายปกติอ่ะอันนี้มันทำไมมันเหมือนเป็นแบบเหมือนเป็นครีมครีมเป็นซอสซอสอย่างเงี้ย
เรา ก็ใส่แป้งนิดหน่อย
อ๋อเราต้องไปปรุงก่อน
ให้มันอยู่ตัว
และตัวนี้คือเป็นไส้อะไรมีไส้ถั่วงอกกับแครอท
ถั่วงอก
ผมขอซนหน่อยได้ไหมผมอยากลองแคะเองปกติอนุญาตให้ลูกค้าแคะไหม
ไม่เคย
แต่ถ้าวันนี้ผมขอลองได้ไหม
แคะได้แต่ห้ามป้าเสียนะถ้าป้าย่นแล้วจบ
ดูกดดันยังไงก็ไม่รู้ขอลองชิ้นเดียวแล้วกันผมจะทำให้ตึงเป๊ะๆเลยอ่ะคุณผู้ชมมา
เดี๋ยวป้าละเลงให้แล้วแคะเองนะ
ป้าละเลง แป้งตัวนี้ที่ใส่ลงไปเมื่อกี้มีอะไรผสมอยู่บ้าง
แป้งข้าวเจ้าแป้งมันน้ำกับน้ำอัญชัน
นี่ขายมา100 ปีนี่ผมเป็นคนแรกที่ได้แคะหม้อนี้นอกจากเจ้าของร้านนะคุณผู้ชมนี่ป้าแมว
โอเค
โอเคไหม
โอเค
ครับผม
เอาแค่เลยแค่ให้หมดเลยอ่ะ
โอเค เอาแคะให้หมดด้วยแล้วถ้าผ้ามันย่นล่ะ
แล้วย่นก็จบ เพราะหม้อมันร้อนมัดใหม่ก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้จบ แป้งนุ่มไหม
แป้งไม่เหมือนข้าวเกรียบปากหม้อ
<laughs>
ไม่เหมือนป้าแมวบอกทำเหมือนกันไม่เหมือนป้าแมวต้องมีเคล็ดลับ มันนุ่มๆลื่นๆอ่ะกลืนลงไปแล้วมันลื่นแบบเข้าคอไปเลยอ่ะ
แทบไม่ต้องเคี้ยวใช่ป่ะ
ใช่มันลื่นไปเลยอ่ะ
<laughs>
มันไม่เหมือนข้าวเกรียบปากหม้อแล้วก็ตัวไส้หอมมากครับแล้วไม่ต้องเคี้ยวเลยไส้อ่ะมันไม่เหมือนกินกุ้ยช่ายที่มีผักแล้วเราต้องเคี้ยวนะแล้วพอมันละลายเข้าไปในปากเราเสร็จแล้วมันจะมีกลิ่นกุ้ยช่ายออกมาอันนี้เป็นไส้ถั่วงอกกับแครอท ตัวไส้ถั่วงอกกับแครอทเนี่ยก็จะมีความกรุบกรอบนะครับเป็นอีกรสชาติหนึ่งส่วนน้ำจิ้มจะบอกเลยว่ารสไม่จัดครับน้ำจิ้มรสกลางๆเน้นให้กินตัวแป้งมากกว่า
ใช่
โหอร่อยคุณผู้ชมอร่อยจริงถ้ามาบางสะพานไม่ได้กินนะเชื่อแล้วเรียกว่ามาไม่ถึงจริงๆ
จานเด็ดของที่นี่ยังไม่หมดนะครับ จานต่อไปผมเองก็เคยชิมเป็นครั้งแรกเหมือนกันครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมมานี่เลยป้าต้อยเนี่ยมีสูตรผัดไทยโบราณที่เขาเรียกว่าเป็นผัดไทยจีนแต้จิ๋ว
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ทำมาแล้วประมาณ50 กว่าปี
ค่ะ
ใส่น้ำมันลงไปก่อนตามด้วยกระเทียม มาแล้วเป็นกุ้งโอ้โหถ้าเป็นที่นี่บางสะพานนี้เรื่องกุ้งไม่ต้องห่วงนะ เอาเส้นไปลวกก่อนแล้วใช้แบบเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กอะ
ค่ะเส้นเล็กเส้นนี้อร่อยค่ะ
ปรุงรสครับซอสถั่วเหลืองอันนั้นคือน้ำปลาใช่ไหม
น้ำปลาค่ะ
ผัดไทยต้องรสจัดเนาะซีอิ๊วดำเอ้าผัดไทยมีซีอิ๊วดำด้วยเหรอ
ค่ะค่ะ มีค่ะใส่นิดหน่อยใส่นิดหน่อย
โอ้ เป็นสูตรที่ไม่เคยเจอจริงๆคุณผู้ชมน้ำตาลครับคุณผู้ชม เดี๋ยวป้าต้อยผมสั่งผัดไทยใส่คะน้าทำไมอ่ะมันผัดซีอิ๊วอ่ะ
นี้ค่ะ ที่นี่เป็นแบบนี้
อ๋อมันเป็นสูตรนี้เหรอ
ค่ะที่บ้านทำแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรละ
อุ้ย โหสูตรนี้ไม่เคยกินคุณผู้ชมต้องลอง ไม่มีถั่วงอกไม่มีอย่างอื่นเลยเหรอ
เดี๋ยวสิคะ
อ๋อถั่วงอกต้องทีอ๋อมีถั่วงอกด้วยต้องมีทีหลังอ๋อผัดไทยต้องมีถั่วงอกแต่เราไม่ใส่กุ้ยช่ายเนาะ
ค่ะ ไม่ใส่นี่เอาไปล
เป็นสูตรแบบโบราณ
องดูก่อน
ต้องลองต้องลอง
ค่ะ
แล้วห่อใบตองตอนร้อนๆอย่างเงี้ยมันนอกจากมันจะช่วยในเรื่องแบบถนอมอาหารแล้วมันจะช่วยให้
ถนอมอาหารแล้วมันจะอุ่น
อุ่น
อยู่ตลอด
แล้วมันทำให้หอมขึ้นไหมกลิ่นใบตองหอมด้วย
ค่ะค่ะค่ะ
รสไม่จัดจ้านนะครับแต่ว่ามันมีความหอมซีอิ๊วผมว่ามีความคล้ายกับผัดซีอิ๊วแต่ถูกปรุงรสให้เข้มข้นให้มีความหวานนะครับความเปรี้ยวจากมะนาวนะครับเป็นการผสมผสานที่ลงตัวครับคุณผู้ชมต้องมาลองชิมเอง คะน้าก็เข้านะเนี่ยอร่อยดีครับเส้นเล็กก็ผัดแล้วจะไม่เหนียวหนึบเหมือนเส้นจันทร์นะครับจะนุ่มๆแล้วละลายในปากยิ่งห่อด้วยใบตองแล้วมันทำให้อาหารนั้นอุ่นอยู่ตลอดเวลาแล้วก็มีความหอมด้วยครับผมคุณผู้ชม
พอไข่ตุ๋นได้มาเจอทะเลก็ดีใจใหญ่เลยครับ แถมวันนี้ยังได้เจอเพื่อนใหม่อีกด้วย
มาแล้วไข่ตุ๋นเจอเพื่อน
ทักทายเพื่อนใหม่กันเสร็จแล้วก็ถึงเวลาที่จะไปหาแฟนคลับรายการที่จะมาเป็นไกด์พาผมไปตกปลาในวันนี้แล้วครับ
มาเดี๋ยว
อ้าว
โอ้โหสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่แจ็คหรือเปล่าครับผม
ครับผม
จริงๆแล้วทริปนี้เนี่ยตั้งใจจะมา2 ปีแล้ว
ถูกต้อง
อยากจะมาหาพี่แจ็ค2 ปีพี่แจ็คที่เป็นแฟนรายการแล้วส่งจดหมายไปหาเราอย่าจดหมายไม่ใช่ละ <laughs> หมดยุคแล้ว
อีเมล
อีเมลส่งจดหมายโอ้ยหลุดมาจากที่ไหนเนี่ยผมเนี่ย
ครับ
ส่งอีเมลไปหาบอกว่าที่เนี่ยบอกว่ามีวัตถุดิบอาหารทะเลชุกชุมมาก
ครับ
ตอนนี้พี่แจ็คทำอะไรอยู่ครับพี่
พอดี
เอาทางมะพร้าวมาทำอะไรครับพี่
คิดว่าจะทำเป็นซังกอ
มันคืออะไรครับพี่ผมไม่เคยได้ยิน
คือตัวนี้จะเป็นตัวให้ที่พักของสัตว์ใบอ่อนในแนวน้ำตื้น
อ๋อเหมือนบ้านปลาบ้านปลา
ใช่แล้วก็เป็นพวกเหยื่อปลาใหญ่อะไรพวกนี้ครับ
เหยื่อปลาใหญ่หมายถึงอะไรอ่ะ
ก็คือในเมื่อแบบมีสัตว์ใบอ่อนหรือว่าสัตว์เล็ก มาใช้เป็นที่พักหรือว่าที่หลบภัยใดๆก็แล้วแต่อย่างเงี้ยครับ
ครับ ก็จะมีปลาใหญ่เข้ามา
ก็จะมีปลาล่าเหยื่อเข้ามาล่า
อ๋อแล้วพี่ก็จะไปคอยตกปลาในบริเวณที่เราทำอะไรนะซังกอไว้
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่
ช่วยเขาช่วยเขาลูกช่วยเขาช่วยเขาใหญ่เลยตุนนะช่วยใหญ่เลย
อันนี้คือเราทำลักษณะเพื่อเป็นตัวอย่างให้ดูก่อนแต่ความจริงเราจะมีหินก้อนที่ใหญ่กว่านี้หรือ
อ๋อ เอาง่ายๆถ้าผมดูจากรูปอะหินเนี่ยก็คือเหมือนสมอเรือ
ใช่ ใช่อยู่ถูกต้องครับ
สมอเรือให้ตัวซังที่เราใส่ลงไปเนี่ยมันไม่ลอยไปไหน
อยู่ใช่
ก็คือเอาตัวทางมะพร้าวเนี่ยมาผูกกับตะกรวดหรือสมอถ้าพูดง่ายๆเอาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
ครับ ครับ มัน
ช่วยแล้วเอาช่วยแล้วเอาช่วยเอาช่วยเอาช่วยพี่เขาช่วยพี่เขาสิช่วยผูกอะช่วยผูกไม่ใช่ช่วยดึงช่วยผูกบอกว่าให้ช่วยผูกอย่าไปแก้เขาที่เขาเพิ่งมัด
คือมัน
<laughs> ขอโทษ พี่แจ๊คครับแล้วทำไมตรงท่อนปลายตรงนี้ต้องเป็นไม้ไผ่อะครับ
เมื่ออดีตนะครับวัสดุลอยน้ำอะไรพวกนี้
อ๋อมันไม่มีโฟมไม่มีอะไร
ใช่ใช่พี่นึกออกไหมครับ
คือเขาใช้ไม้ไผ่เนี่ยเป็นทุ่น
เป็นทุ่นถูกต้อง
เหมือนให้รู้ว่าตรงนี้คือหมายคือซัง
ใช่ใช่ใช่ครับ
โอเคผมเข้าใจแล้วคุณผู้ชม
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเป็นไม้ไผ่มันจะชี้ขึ้นแล้วเขาก็จะใช้ทางมะพร้าวผูกปลายไว้
โอ้โหนี่ภูมิปัญญาคนโบราณนะคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อ
ก่อนที่เราจะไปตกปลากันนะครับผมขอเติมพลังด้วยอาหารอร่อยๆจากแม่ครัวฝีมือดีกันก่อนเลยดีกว่าครับ
ตอนนี้ผมอยู่กับแม่ดาครับสวัสดีครับ
นี่จ้า
วันนี้แม่ดาจะทำอะไรให้ผมชิมครับ
แกงไข่ปลา
อันนี้ของโปรดผมมากๆคุณผู้ชมผมเรียกว่าไข่ปลาเรียวเซียวแต่ที่นี่เขาเรียกปลาอะไร
ไข่เจียว
ที่นี่เรียกไข่เซียวคือตัวไข่ปลาตัวนี้นะครับมันจะมีหลายชื่อต่างกันไปแต่ละท้องที่บางที่เรียกไข่ปลาริวกิวเหมือนกันนะครับเหมือนกันไข่ปลาแบบนี้ทำแกงส้มอร่อยมากวันนี้แม่จะทำแกงส้มใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ปกตินี่คือมีประจำไหมไข่ปลาแบบนี้หายากไหมครับแม่
หายาก
ขนาดที่บางสะพานตัวนี้ก็ยังถือว่าเป็นของหายากเลยใช่ไหม
เอาเครื่องแกงกะ
เอาเครื่องแกงอ่ะเอากะปิมารวมกันพริกแกงส้มสูตรของที่นี่นะครับจะต่างกับสูตรทางภาคกลางก็คือว่าที่นี่จะไม่ใส่กระชายถูกไหมครับแล้วก็ต้องมีกะปินะ
ใส่
ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปเยอะไหมครับ
2 ช้อน
ใส่น้ำตาลปี๊บ
นะ
เยอะไหม
เยอะ
อ๋อเอาออกเปรี้ยวหวานเลยใส่เกลืออีกนิดนึงครับ หน่อไม้ดองต้องเอาไปต้มก่อนบีบน้ำออกเพราะว่ามันจะเปรี้ยวคุณผู้ชมดูดีๆนะเคล็ดลับมันอยู่ที่ลำดับการใส่เห็นไหมครับปรุงก่อนใส่หน่อไม้ก่อนถ้าใส่ไข่ปลาลงไปก่อนจะเป็นยังไงครับ
จ้ะ มันจะแข็ง
เคล็ดลับสำคัญก็คือรอให้น้ำเดือดจัดๆแล้วใส่ไข่เซียวลงไป
จ้า
ใส่ไปปุ๊บรีบปิดฝาเลยนะครับแม่บอกพยายามให้เดือดให้เร็วที่สุดพอเดือดเรียบร้อยแบบนี้แล้วคราวนี้ปิดไฟเลยนะครับ
ปิดไฟเลย
อย่าต้มนานไปมันจะแข็งใช่ไหม จุดเด่นของแกงส้มไข่เซียวในแบบของบางสะพานนะครับต้องบอกว่าไข่ปลาเรียวเซียวสดมากนะครับผมเอามาทำจานไหนก็อร่อยแต่ที่สำคัญนี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้กินแกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวที่เป็นลักษณะของแกงส้มใต้หรือที่บางคนเรียกว่าแกงเหลืองเพราะฉะนั้นมันจะมีรสชาติความหอมของสมุนไพรของพริกแกงแล้วก็มีความเผ็ดร้อนในแบบอาหารใต้หน่อไม้ดองมีรสเปรี้ยวอ่อนๆเข้ากับรสชาติของทั้งหมดได้แบบลงตัวแต่พิเศษสุดคือสุดยอดวัตถุดิบที่สดๆของบางสะพานนี่นะครับเลยทำให้ได้แกงส้มไข่เซียวที่มีเอกลักษณ์และอร่อยมากๆครับ จานแรกผ่านไปแล้วบอกเลยว่าถูกใจมากของโปรดผมจานที่2ทำอะไรต่อครับ
หลุนกะปิ
ตะไคร้นี่ภาษาทางนี้เขาเรียกว่าอะไร
เรียกไข่
ไคร้ เดี๋ยวไคร้แม่แหลงใต้กับผมหน่อยได้ไหมผมอยากสัมผัสบรรยากาศว่าแบบเรามาถึงแบบใต้แล้วอะไรเงี้ยแม่แหลงใต้กับผมนะ
จ้ะ
ตอนนี้แม่ทำอะไรอยู่ครับ
หั่นไข่อยู่อ่ะ
หั่นไข่อยู่นะ ได้อารมณ์นะได้อารมณ์รู้สึกอาหารมันอร่อยรู้สึกว่าอาหารมันอร่อยขึ้นนะ
กระชาย
หั่นกระชายเอาแหลงใต้นะแหลงใต้เนาะ
หั่นหัวชาย
หั่นหัวชาย นี่ปกติหลนมันไม่ใส่กระชายไม่ใช่เหรอแต่ถ้าเป็นหลนกะปิต้องมีกระชายใช่ไหม
มันจะได้ดับกลิ่นนะใส่หัวหอมเนี่ย
หัวหอมก็หั่นด้วย หลนมีพริกด้วยเหรอ
มีนิดหน่อย
คุณผู้ชมนี่เป็นสูตรที่ไม่เคยเจอปกติที่ผมกินหลนมาก็คือเขาจะใส่พริกแบบพริกชี้ฟ้าโรยหน้าแต่ว่าในหลนจะไม่มีรสเผ็ดแต่อันนี้แม่ใส่นี่คือพริกขี้หนูแห้งเลยนะ ตำเครื่องแกงเสร็จแล้วตั้งกะทิให้กะทิเริ่มเดือด
จ้า
อันนี้ต้องเป็นหัวกะทิ
เป็นหัวกะทิ
ผมใส่นะเอาเครื่องแกงใส่ลงไปในนี้เลยปรุงรสมีกะปิน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็น้ำมะขามเปียกครับ
จ้า
เคี่ยวนานไหมครับแม่
เคี่ยวจนแห้งเลย
อ๋อให้งวดๆเลยเป็นแบบเหมือนน้ำพริกอย่างนี้เลย
จ้า
หลังจากนั้นนะครับก็โรยหน้าด้วยใบมะกรูดแล้วก็พริกชี้ฟ้าแต่งหน้านิดนึงครับแค่นี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว จุดเด่นของหลนกะปิสูตรแม่ดาหรือว่าสูตรของชาวบ้านบางสะพานนะครับคือการที่มีรสเผ็ดอ่อนๆจากพริกมันทำให้กลมกล่อมมีความลักษณะคล้ายกับแกงหรือว่าขนมจีนน้ำพริกนะครับที่สำคัญที่สุดคือเครื่องทั้งหมดนะครับที่คุณแม่พยายามตำแล้วก็ซอยให้ละเอียดเมื่อนำมาเคี่ยวแล้วมันทำให้หลนมีความเข้มข้นและมีรสเค็มที่เป็นเค็มมันๆจากกะปิเจอกับกะทิสดๆที่เป็นเอกลักษณ์ของบางสะพานอยู่แล้วเพิ่มด้วยความหวานจากน้ำตาลมะพร้าวแล้วปิดท้ายด้วยเปรี้ยวจากน้ำมะขามต้องบอกว่าหลนถ้วยนี้ครบรสมากเลยครับอยากให้ลองมาชิมจริงๆรับประกันว่าไม่เหมือนหลนที่ไหนที่คุณเคยกินแน่นอนครับ
ถึงเวลาที่เราจะไปตกปลากันแล้วครับ เดี๋ยวให้พี่แจ็คนำทางไปเลย แต่ว่าทางไปตกปลา มันต้องลำบากขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย
โอ้โห ชันอยู่นะเนี่ย
ไหวไหมพี่บุ๊ค
<laughs> ไหวอยู่ครับ ตรงนี้เหมือนมันเป็นทางเดินที่เขาทำเอาไว้จริงๆแล้วมันเป็นเดินไปที่ไหนครับเป็นที่ท่องเที่ยวเหรอครับ
คือเป็นแลนด์มาร์คของหมู่บ้านอะไรเงี้ยครับ
ก็คือใครจะมาตกปลาก็ได้หรือจะมาแบบไปถ่ายรูปก็ได้แสดงว่าตรงนู้นจะวิวสวยมาก
ใช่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  ใช่ใช่ครับ
โว้สวย เดินขึ้นมาสัก400 เมตรได้ไหมที่เราขึ้นมา
กว่า
400 เมตรกว่าตรงนี้ที่เราอยู่ตรงนี้เขาเป็นจุดชมวิวเขาเรียกจุดชมวิวเขาอะไรครับตรงนี้
เขาเบิร์ดครับ
พี่แจ็ค
ครับ
ผมเห็นมีนักท่องเที่ยวมาเล่นเซิร์ฟที่นี่เยอะมากเลย
เขาบอกว่าที่เนี่ย ลักษณะของคลื่นกับความแรงของคลื่นค่อนข้างเหมาะกับการเล่นเซิร์ฟแล้วก็เหมือนกับเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของนักเซิร์ฟอะครับที่มาที่เนี่ยครับ
อ้าว ยังไม่ถึงหมาย <laughs> ไปกันต่อ
เหลืออีกนิดหน่อย
โอ้ยถ้าไม่ได้ตัวใหญ่นี่เครียดเลยนะเข้ามาขนาดนี้พี่แจ็คดำเลย
ถ้าได้ตัวใหญ่ก็เครียดพี่
เอากลับลำบากอีกว่ายน้ำไป
ใช่ <laughs>
หลังจากที่เราเดินต่อไปประมาณ 200 เมตร ก็จะถึงหมายตกปลาของเราแล้วครับ แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้สภาพอากาศจะเริ่มแย่ลงแล้วล่ะครับ
พี่แจ็คครับปกติเราจะใช้อะไรเป็นเหยื่อครับ
ครับ คือบางทีเหยื่อเนี่ยมันก็จะบอกถึงประเภทปลาที่จะมากัดด้วยวันนี้เราใช้เหยื่อหมึกมันมีโอกาสที่จะได้ปลาพวกปลาเก๋าพวกปลาข้างลายหรือปลาเข้าหัวกระโปรงหรือว่าข้างจุดอะไรบ้าง
ก็คือลักษณะก็คือตีเบ็ดออกไปนะครับแล้วก็รอแต่พี่แจ็คบอกว่าวิธีการดูว่าปลากินหรือไม่กินต้องดูยังไงนะครับ
ครับ คือพี่บุ๊คต้องจับคัน แล้วสังเกต แรงดึงจากปลายสายพวกนี้ครับสายต้องตึงลักษณะตึงนิดหน่อยแล้วเวลามันมีแรงกระตุกนิดๆตวัดเลย ตอนนี้น้ำมันกำลังเริ่มขึ้นละปลาพวกนี้จะเริ่มกัดเหยื่อตอนช่วงหัวน้ำลงหรือหัวน้ำขึ้นตอนที่น้ำขยับ
แสดงว่าเวลานี้เป็นเวลาที่ดี
น่าจะเป็นเวลาที่ดีและเหมาะ
ได้ปลาพี่แจ็คมันสะบัดอะ ได้ปลาแล้วได้ปลาแล้วได้ปลาแล้วเก๋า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  พี่แจ็คอย่างนี้ปล่อยดีกว่าเนาะ
ปล่อยครับ
แต่ถือว่านี่คือเก๋าอะไรครับ
ช่อม่วง
ถ้าเป็นไซส์ใหญ่นี่อร่อยเลยนะพี่แจ็คนะ
ครับ
แปลว่าตรงนี้หมายตรงนี้มีแล้วมีปลาอยู่ใช่ไหมพี่
ครับ
เมื่อกี้คุณผู้ชมพี่แจ็คเขาอธิบายอันนี้คือเขาเรียกว่าอุปกรณ์ในการปลดเบ็ดคือมันจะปลอดภัยกว่าใช้มือ
ด้วยด้ามครับคือเราสามารถพลิกไปขอท่าไหนก็ได้หรือสมมติว่าปลากลืนเราก็สามารถใช้ตัวนี้
ดันเข้าไปข้างในได้
แหย่ ดันเข้าไปแล้วปลดปลาได้ปลาก็บาดเจ็บน้อยลง
เนี่ยปลาอยู่พี่ติดหิน
ได้แป๊บนึงครับ
พี่แจ๊คลองดูผมว่าปลาอยู่ติดหิน
หลุดแล้วครับปลาก็หลุดไปด้วย
ปลาหลุดไปด้วยโหยาก
ตอนนี้เราตกปลากันได้ก็จริงแต่ยังไม่มีขนาดที่พอจะกินได้เลยครับฝนก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วคงต้องฝากความหวังไว้กับปลาตัวสุดท้ายที่จะมาติดเบ็ดแล้วล่ะครับ
อยู่ไหมพี่
อยู่
เอาได้แล้วได้แล้ว
โอ้ยตัวเดิม
ตัวโตขึ้นกว่าเมื่อกี้หน่อยนึง
แต่ก็ยังไม่เป็นไซส์ที่ทำอาหารได้เนาะ
คือถ้าเป็นชาวบ้านแถวนี้ก็ไซส์นี้เขาก็เอาละไปทำเป็นปลาเค็มเป็นปลาแดดเดียวอะไรเงี้ย
อ๋อ
ครับ
แต่จะบอกคุณผู้ชมว่าสีสันมันสวยมากเลยนะ
ครับ
สุดท้ายเราก็ไม่ได้ปลาขนาดที่เราต้องการครับแต่พี่แจ็คบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปลองกับอีกหมายหนึ่งดูก่อนเผื่อจะได้ปลามาบ้างครับ
ก็คืออย่างเงี้ยก็ตีลงหน้าดินแต่ไม่มีหินเลย
ใช่ครับแต่ตอนนี้คือน้ำมันกำลังลงนะครับพวกปลาเล็กอาจจะยังไม่ค่อยมาตอม
อ๋อ
เสาพวกนี้ครับ
ก็คือต้องตีไกลอย่างเดียวตอนนี้เล่นเสาไม่ได้โอเค
ครับ ครับ
<laughs> ผมเล่นทางนู้นครับ <laughs> อย่างนี้ถ้าเกิดเราไม่อยู่ตรงโขดหินเนี่ยเราจะวางแล้วรอให้
ใช่ ปลาลากไปเลย
ปลาลากนะครับลอกก็จะมีเสียงดัง ระหว่างที่เรารอตกปลาใหญ่อันนี้สมัยโบราณเขาเรียกว่าอะไรนะ
สายมือ
สายมือหรือว่า hand line
แฮนด์ไลน์ครับ
ก็คือ hand line เนี่ยเราก็จะตกตามเสา
ใช่
ตามโขดหิน
แนวดิ่ง
แนวดิ่งก็คือจะไม่โยนออกไป
หลังจากรอกันมาได้พักใหญ่ไม่ว่าจะตกด้วย handline หรือคันเบ็ดก็ไม่มีทีท่าว่าจะได้ปลาเลยครับแต่แล้วในที่สุด
แล้วเราจะเอาอะไรไปทำอาหารกันล่ะ
คือเมื่อวานอ่ะไปตกมาได้กระพงตัวใหญ่มาตัวหนึ่ง
ตัวใหญ่ขนาดไหนพี่
4 กิโล
หู4 โลเลยเหรอ
ครับ
ก็ถือว่าวันนี้เรายังโชคดีกันอยู่ครับที่ยังมีปลาให้ทำอาหารกันเดี๋ยวเราเอาปลาตัวโตๆของพี่แจ็คไปให้แม่ครัวฝีมือดีของที่นี่ทำอาหารอร่อยๆกันดีกว่าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้มาอยู่กับแม่น้อยแล้วแม่น้อยเป็นอะไรกับพี่แจ๊คครับ
พี่แจ๊คก็เป็นน้องเขย
ปลากระพงพี่แจ๊คเขาบอกเขาตกมาได้เดี๋ยววันนี้จะทำอะไรให้กินครับ
จะทำเป็นปลาสามรสให้
พอเราแล่เสร็จแล้วเนี่ยมันต้องเก็บแบบไหนให้อยู่ได้นานหลายวัน
ต้องล้างให้สะอาดแล้วก็ใส่กล่องไหมกล่อง
ต้องแช่ฟรีซไหมหรือว่าแช่ธรรมดา
ใส่ฟิตจ้ะ
บางคนเขาบอกว่าอย่าไปล้างปลาเยอะมันจะทำให้เสียรสชาติเกี่ยวไหมแม่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไปแช่จากหางไปก่อนโอ้โหเนื้อ
สดมาก
สดมากใสแจ๋วเลยคุณผู้ชม พยายามแล่ให้ใกล้แนวก้างที่สุดนะครับไม่จำเป็นต้องแล่ปื๊ดเดียว ค่อยๆเลาะไปได้นะครับ
เดี๋ยวก็ใช้ผ่าแบบนี้นะ
โอ้โห ผ่าครึ่งหัวไปเลย
จะผ่าครึ่งหัวเลยเนี่ยที่ไอ้นี่ที่ก็เคยทำกระเพาะปลา
นี่ก็เพาะปลาในถุงลมอันนี้ก็คือเครื่องใน
ที่ เครื่องในปลา
เอาเหงือกออกครับ เรียบร้อยแล้วเอาเครื่องในแล้วออกแล้ว
ก็เอาก้างกลางนี้ออก
ผมขอก้างไว้นะแม่นะผมจะเอาไว้ทำน้ำซุปงั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะขอแบ่งคุณแม่ครึ่งตัวไปทำอาหารของ Foodwork ครับ เห็นไหมเขาบอกว่าตาอินกับตานาใช่ไหม แบ่งหัวแบ่งหางกันแบ่งไม่ลงตัวนี่ปลาเขาแบ่งอย่างนี้เขาไม่ได้ตัดหัวตัดหางเขาแบ่งครึ่งอย่างนี้ใช่ไหมแม่
จ้า
นี่เลยเขาแบ่งกลางกันอย่างนี้ เอาละครับผมแล่ปลาเสร็จแล้วต่อไปมาถึงขั้นตอนการปรุงนะครับผม
การทอดปลา
ปลากระพงสดๆแป้งอะไรแม่
เอาแป้งทอดกรอบ
แป้งทอดกรอบทั่วไป
จ้ะ
ต้องทอดด้วยไฟอ่อนๆและใจเย็นๆนะคุณผู้ชมเพราะตัวใหญ่เดี๋ยวข้างในไม่สุก ต่อไปจะมาทำตัวน้ำสามรสกัน
จ้ะน้ำสามรสน้ำมันหน่อยนึง
พริกกับกระเทียมเคล็ดลับไม่ต้องไปพริกขี้หนูสวนด้วยนะ
จ้าพอหอมแล้วก็เติมน้ำ
อันนี้คือน้ำตาล
เป็นน้ำตาลโตนดเคี่ยวแล้ว
น้ำปลาที่นี่ทำไมใสๆเป็นน้ำปลาอย่างดีเหรอฮะ
น้ำปลา จ้าน้ำปลาอย่างเดียว น้ำมะขามเปียก
น้ำมะขามเปียกต่อด้วย
เนี่ยใส่ได้เลยใส่ได้ซอสพริก
ฮะ
ซอสพริก
มีซอสพริกด้วยเหรอ
ซอสพริกทำให้หอมทำให้หอม
โอ้ มีของแปลกอันนี้น้ำมันหอย
นี่มันหอย เคี่ยวให้แค้นๆอ่ะแค้นหน่อย
แม่ใช้คำว่าอะไรนะ
มันจะแค้น
แค้นคืออะไร
มันจะแค้นน้ำจะแค้นอ่ะ
ทำรายการอาหารมา10 ปีเนี่ย
ไม่เคยได้ยินนะคำว่าแค้น
ไม่เข้าใจอะไรคือแค้น
ก็น้ำมันจะแห้งคือแค้นตามนี้
อ๋อแห้งคือแค้น
แค้น
โอ้โหให้มันแค้นแค้นงงเลย
หลังจากที่น้ำแข้นแล้วก็ใส่หอมใหญ่แครอทและมะเขือเทศลงไปครับ
อันดับสุดท้ายคือใส่ต้นหอมกับขึ้นช่ายลงไปอันนี้เอาลงจานนะครับ ต้องบอกว่าซอสปลาสามรสของแม่น้อยนะครับเป็นรสชาติแปลกใหม่ที่ผมไม่เคยรับประทานที่ไหนมาก่อนความหอมจากน้ำตาลมะพร้าวที่มีรสชาติหวานนำแต่ว่าไม่เลี่ยนเพราะว่าน้ำตาลมะพร้าวให้ความหวานมันมีความเปรี้ยวอ่อนๆจากน้ำมะขามเปียกมีความเค็มจากน้ำปลาเล็กน้อยและที่สำคัญคือมันมีความเข้มข้นและความเผ็ดอ่อนๆจากซอสพริกตัวนี้แหละคือทีเด็ดแล้วก็ยังหอมพริกกับกระเทียมที่เราผัดลงไปในตอนแรกแต่ที่เด็ดที่สุดคืออะไรไหมความสดของวัตถุดิบครับปลาสดๆเด็ดทีแล้วกินกับอะไรก็อร่อยแต่ถ้ามาเจอกับซอสสามรสแม่น้อยแล้วบอกได้เลยว่านี่คือแม่น้อยบางสะพานครับผม มาถึงอาหารของ Foodwork กันบ้างนะครับวันนี้ผมตั้งใจจะใช้ปลากระพงมาทำจุ่มปลากระพงนะครับต้องบอกว่าวันนี้จะทำในสูตรที่เป็นการผสมผสานระหว่างสไตล์อาหารจีนกับอาหารไทยนะครับ ก็จะมีข่าครับมีหอมแดงครับตะไคร้ครับผมกระชายครับ ต่อมาผมใส่น้ำมันลงไปในกระทะเล็กน้อยครับแล้วก็นำเครื่องสมุนไพรลงไปผัดครับ แล้วก็เอาก้างปลานะครับผู้ชมทำความสะอาดแล้วนำลงมาผัดไปครับผม ครับแล้วผมก็จะเติมใบมะกรูดลงไปทีหลังนะครับตัวก้างเนี่ยสามารถให้ความหวานกับน้ำสต๊อกเหมือนกับใช้กระดูกหมูหรือกระดูกไก่แต่ก็จะมีกลิ่นคาวเยอะด้วยนะครับถ้าปลานั้นไม่สด หลังจากนั้นเราก็ต้มไปเลยครับคุณผู้ชมสามารถใช้ไฟแรงได้เพราะว่าจุ่มนั้นเราไม่จำเป็นต้องมีซุปที่น้ำใสนะครับปรุงรสด้วยเกลือเล็กน้อยครับ วันนี้น้ำจิ้มจะเป็นสไตล์แบบจีนๆเป็นลักษณะของน้ำจิ้มซีฟู้ดที่ผสมกับเต้าเจี้ยวกระเทียมไทยครับพริกขี้หนูสีเขียวให้ความเผ็ดน้อยแต่ให้กลิ่นที่หอมมาก คราวนี้รสชาติเผ็ดและสีสวยๆจะมาจากพริกจินดาแดงครับผมใช้เป็นขิงแก่นะครับไม่ต้องเยอะแค่พอกลิ่นหอมๆครับ ตำจนแหลกได้ที่นะครับหลังจากนั้นเอามาปรุงรสกันผมจะเริ่มจากน้ำตาลก่อนนะครับให้มีรสหวานนิดๆเต้าเจี้ยวนี้ก็จะให้รสชาติเค็มนะครับน้ำมะนาวเยอะหน่อยเพื่อให้ความเปรี้ยวนั้นไปตัดกับรสชาติเค็มของเต้าเจี้ยวครับ ต่อไปผมจะแล่ปลานะครับผู้ชมวันนี้มีเคล็ดลับง่ายๆ2เคล็ดลับให้เลือกถ้าหั่นตามขวางเนี่ยเนื้อปลาจะแตกง่ายกว่าเวลานำไปลวกถ้าหั่นตามยาวนะครับเนื้อปลาจะแตกยากกว่าเพราะฉะนั้นวันนี้ผมขอเลือกหั่นแบบยาวนะครับถ้าใครเคยไปกินพวกร้านข้าวต้มปลาจะสังเกตว่าปลาจะถูกหั่นมาตามยาวนะครับแต่ถ้าใครกินปลาดิบเขาจะหั่นตามขวางครับเพื่อให้นุ่มและเคี้ยวง่าย วันนี้น้ำปรุงจะมีพิเศษอย่างหนึ่งคือจะมีบ๊วย อันนี้เป็นลักษณะบ๊วยเค็มหรือบางคนก็เรียกว่าบ๊วยดองซอสพริกศรีราชานะครับประมาณสัก1ช้อนครับแล้วก็น้ำปลานะครับประมาณสัก1ช้อนแล้วก็น้ำตาลทรายอีก1ช้อนครับเสร็จแล้วผมก็จะเอาน้ำปรุงของเรานะครับใส่ลงไปในหม้อครับ อันสุดท้ายก็จะเป็นพริกครับมันก็จะทำให้น้ำนั้นมีรสเผ็ดอ่อนๆแล้วก็มีสีสันน่ารับประทานมากขึ้นครับ สำหรับรสชาติของจุ่มปลาสดนะครับบอกได้เลยตามชื่อเลยคือปลาที่สดมากๆจริงๆแล้วปลาสดขนาดนี้คุณผู้ชมแค่มาลวกเฉยๆก็อร่อยอยู่แล้วแต่วันนี้พอได้มาเจอกับน้ำซุปที่มีรสชาติเข้มข้นนะครับเวลานำปลาจุ่มลงไปนั้นตัวรสชาติของซอสปรุงรสที่เราใส่ลงไปนั้นจะซึมเข้าไปในเนื้อปลาด้วยทำให้มีรสชาติเพิ่มขึ้นนะครับทั้งความหวานความกลมกล่อมเปรี้ยวอ่อนๆจากบ๊วยนะครับแล้วก็จุดเด่นคือตัวซอสพริกครับช่วยให้หอมมากขึ้นนะครับแล้วมาเจอกับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวนะครับที่มีความเข้มข้นนะครับบอกได้เลยว่านี่คืออาหารจานเดียวที่มีหลากหลายรสชาติมากๆและที่สำคัญสามารถดึงรสชาติจากปลาออกมาได้มากๆเลยไม่ว่าจะเป็นเนื้อปลาสดหรือว่าน้ำซุปที่ได้จากปลานั่นเองครับ
การมาที่ชุมชนบ้านบางเบิดในวันนี้ทำให้ผมรักที่นี่มากเลยครับ ทั้งได้ริมรสอาหารที่เราแม่ครัวฝีมือดีตั้งใจรังสรรค์ให้กิน และออกผจญภัยไปตกปลาริมหน้าผากับพี่แจ็คเป็นสิ่งที่ผมไม่มีวันลืมไปได้อย่างแน่นอนครับ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมอยากสัมผัสความสนุกแบบนี้บ้าง ผมรับประกันเลยว่าชุมชนบ้านบางเบิดอำเภอบางสะพานน้อย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์จะไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ ไหนๆวันนี้ก็มาถึงริมหาดกันขนาดนี้แล้ว ก็ต้องไม่พลาดโอกาส ให้ไข่ตุ๋นได้สัมผัสกับน้ำทะเลกันสักหน่อยครับ
ลุยเลยลุยลุย ว้าย เอาใหม่เอาใหม่ลุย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 ก่อนเร็วลุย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 อันใหญ่มาแล้วอันใหญ่มาแล้วเร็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 ว โดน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 เลยไม่ไหวแล้วดีแล้ว คานคานคาน ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการ Foodwork ผ่านช่องทาง YouTube ของไทย PBS แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง กดติดตามพวกเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด Foodwork ในทุกๆตอนและรายการดีๆจากไทย PBS ครับ